ในมุมของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยเพราะว่าก็ในช่วงเทศกาลเนี่ยทางตำรวจเองเขาก็จะมีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่แหละในการ
ค่ะ
กวดขันวินัยจราจรใช่ไหมฮะแล้วก็ลดป้องกันเรื่องของอุบัติเหตุด้วย
อืม ค่ะ
คือวันนี้ถ้ามาดูในมุมของตำรวจเองก็มีการบังคับใช้เรื่องของกฎหมายเข้มด้วยและเรื่องของอุบัติเหตุและผู้เสียชีวิตนั้นลดลงตามเป้าหมายนะคุณวรรณา
ค่ะ
นะครับวันนี้เองเนี่ยทางด้านของพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผบตรในฐานะท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็มีการแถลงผลการดำเนินการนะทั้งในเรื่องของการอำนวยการจราจรนะการป้องกันและลดอุบัติเหตุและการบังคับใช้กฎหมายสิบข้อหาหลักในช่วงการควบคุมนะในช่วงเทศกาลปีใหม่นี่แหละนะครับก็อันนี้เดี๋ยวผม
อืม ค่ะ
มาแบบหยิบยกมาคร่าวๆว่ามีอะไรกันบ้างนะที่เขามีการดำเนินการไปก็คือ
อืม
ถ้าดูในเรื่องของการอำนวยความสะดวกอ่ะแล้วก็จัดการจราจรเนี่ยก็มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ในการดูแลกันตลอดเจ็ดวันปริมาณรถเข้าออกคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะฮะเข้าออกจากกทมถ้ารวมทั้งหมดนะคุณวนาเป็นตัวเลขกลมๆเนี่ยกว่า
ค่ะ
เจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันด้วยกัน
อืม
อ่าออกจากกรุงเทพมหานครเนี่ย สามล้านสี่แสนสองหมื่นแปดพันเก้าร้อย กว่าคันนะแล้วก็เข้ากทมเนี่ยจำนวนนะฮะ
ค่ะ
สามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่น กว่าคัน
ค่ะ
วันที่เขาบอกว่ามีประชาชนเดินทางออกจากกรุงเทพมากที่สุดคุณคุณวนาน่าจะเป็นวันไหน
ก็ ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า ใช่ไหมถูกต้องฮะวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยมีพี่น้องประชาชนที่เดินทางออกจากกทมมากที่สุดนะครับแล้วก็ขาเข้ามาก็จะเป็นวันที่สามอย่างที่เราเกาะติดรายงานจราจรกันไปนี่แหละสามมกราคมเนี่ยเดินทางเข้ามามากที่สุด
ค่ะ ค่ะ เหรอเฮ้ยจริง
เออใช่
ๆ เราคิดว่า หนึ่ง กับ สอง มากที่สุด แต่เป็น สาม มกราเหรอ?
ใช่เขาบอกสามมกรานะเดินทางเข้ามามากที่สุดเลยนะครับแล้วก็ถ้าเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายสิบข้อหาหลักเนี่ยก็
โอ้ ค่ะ อืม อืม
ทางเจ้าหน้าที่เขามีการตั้งจุดตรวจทุกวันใช่ไหมเพื่อ
ค่ะ
บังคับใช้กฎหมายกับผู้ที่ฝ่าฝืนทั่วประเทศก็
ค่ะ
มีการกวดขันวินัยและพบนะฮะพบผู้ที่ฝ่าฝืนทั้งสิ้นเนี่ย ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ราย
ค่ะ
หลักๆคือข้อหาขับรถในขณะเมาสุราอันเนี้ย
ค่ะ
สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ราย
ค่ะ
มากกว่าค่าเฉลี่ยปีใหม่สามปีย้อนหลัง
เออ
คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ขับรถเร็วเกินกำหนดนะฮะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบ รายอ่าแล้วก็ไม่สวมหมวกนิรภัย
อืม
หนึ่งแสนสองพันแปดร้อยหกสิบสี่ รายไม่รัดเข็มขัดนิรภัย สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ รายโดยสิบข้อหาหลักจะก่อให้เกิดอันตรายอย่างยิ่งต่อผู้ใช้เส้นทางนั่นก็คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจำเป็นต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น
อืม
นะฮะโดยเฉพาะการดำเนินคดีก็คือในเรื่องของเมาแล้วขับนี่แหละคุณวนานะฮะเป็นการนำผู้ขับขี่ที่มีปริมาณแอลกอฮอล์ซึ่งมีโอกาสก่อ
ค่ะ
อุบัติเหตุจากท้องถนนเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุได้จำนวนทั้งสิ้น สองหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า คนด้วยกัน
อื
นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการกวดขันกันไปส่วนการป้องกันและลดอุบัติเหตุนะฮะก็จำนวนครั้งการเกิดอุบัติเหตุจำนวนผู้เสียชีวิตแล้วก็จำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บ
ม ค่ะ
ต้องลดลงไม่น้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ที่เขาตั้งไว้แล้วเมื่อเทียบกับสถิติในช่วงเทศกาลปีใหม่เฉลี่ยสามปีย้อนหลังนะครับซึ่งจากการบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังต่อเนื่องส่งผลให้อุบัติเหตุลดลงตามเป้าหมายในทุกด้าน
ค่ะ
การเกิดอุบัติเหตุเจ็ดวันในช่วงเทศกาลปีใหม่นะฮะเกิดจำนวนทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ครั้งลดลงจากค่าเฉลี่ยปีใหม่สามปีย้อนหลังอ่ะตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ครั้งนะก็เป็นจำนวนติดลบก็คือเจ็ดร้อยสิบสามครั้งก็ถือว่าลดลงกันไปนะครับประมาณสัก
ค่ะ
ยี่สิบสองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน
อืม
อ่านะครับแล้วก็จำนวนผู้เสียชีวิตเจ็ดวันของเทศกาลปีใหม่มีจำนวนทั้งหมดสามร้อยสิบเจ็ดรายลดลงจากค่าเฉลี่ยปีใหม่สามปีย้อนหลังนะครับเป็นจำนวนสี่สิบเก้ารายแล้วก็จำนวนผู้ได้รับบาดเจ็บเจ็ดวันของเทศกาลปีใหม่
อืม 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 ลดลงด้วยเหมือนเหมือนกัน
ลดลงเหมือนกันนะก็ภาพรวมถือว่าลดลงไปตามเป้าหมายนะแล้วก็ใช่ใช่ถือว่าเอ่อเป็นการกวดขันในในหลายๆด้านเนาะคุณวนา
อืม อ๋อ ค่ะ ก็แสดงว่าประสบความสำเร็จนะคะ
ใช่
ในการที่รณรงค์ คือเราก็อาจจะเห็นตัวเลขว่า
ใช่
โอ้ มันก็ยังเยอะอยู่เลยแต่ว่าถ้าไปเทียบกันแล้วเนี่ยกับสถิติเก่าเนี่ย
อืม ครับ
ก็ถือว่าตัวเลขลดลง เพราะฉะนั้นแสดงว่าการประชาสัมพันธ์
ครับ
การทำงานเชิงรุกต่าง
ครับ
ๆ เนี่ย มันได้ผล ได้ประสิทธิภาพ
อืม
เพราะฉะนั้นก็หวังว่าในการเดินทาง
ครับ
เทศกาลต่อ ๆ ไป อย่างสงกรานต์ที่จริง
อืม ครับ
ๆ ก็อีกไม่กี่เดือนแล้ว
ใช่
ก็คงจะทำงานกันอย่างนี้อีกนะคะอืม
ถูกต้องครับอืมนะฮะก็ถือว่าลดลงไปแล้วก็ยังคง บูรณาการการทำงานหลักเพราะว่าเป้าหมายหลักก็คือไม่ใช่แค่ในช่วงเอ่อเทศกาลเนาะ
ค่ะ
เขาก็พยายามทางเจ้าหน้าที่พยายามป้องกันในเรื่องของอุบัติเหตุในทุกๆวันเนี่ยแหละ
ก็เหมือนแต่ละวันเนี่ย ทางคุณหมอแท้จริง
อืม
ศิริพานิช เลขาธิการมูลนิธิเมาไม่ขับ
ครับ
ก็จะมาสรุปตัวเลขกันเช้า
ใช่
ๆ นะคะว่าเอ่อเมื่อวานนี้เกิดอุบัติเหตุเท่าไร
อาครับผม
เสียชีวิตเท่าไร
อืม
บาดเจ็บเท่าไรซึ่ง
ครับ ครับ
ดิฉันเคย ก็จริง ๆ ก็คุณนพรัตน์ก็เคยจัดรายการแทนพี่ตุ้มเนาะ ตอนเช้า ๆ มาคุยกับคุณหมอเนี่ย
ใช่
โอ้โฮตัวเลขนะ
ใช่ครับ
สี่สิบห้าสิบ ก็จะแบบเยอะอะ
เจอทุกวัน
มันมีคนตายเพราะอุบัติเหตุเยอะขนาดนี้เลยเหรอ คือแบบมันเกิดความสูญเสีย
อืม ครับ
บางคนเป็นหัวหน้าครอบครัว บางคนเป็นลูกหลานที่รักของ
ใช่ครับ ครับ
ทุกคน ของทุกครอบครัว แต่ว่าต้องมาสูญเสีย
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้น
ใช่
เนาะ เรื่องของอุบัติเหตุนี่โอ้โฮประเทศไทยนี่คือแบบ
ถูกต้องครับ
<tsk> จริง ๆ เรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยมันสร้างความ มันสร้างความเสียหายนะ
ใช่ครับนะฮะก็อย่างที่คุณหมอเขาบอกแหละคุณหมอก็จะบอกว่าสาเหตุทุกวันหลักๆก็ยังคงอยู่ที่เมาแล้วขับ
โอ้นะคะ อืม
นั่นแหละครับคือสาเหตุหลักเหมือนกันนะครับใช่ครับผม
หนักเลยหนักเลยนะคะ อะ นะคะ นี่ก็อย่างที่บอกนะว่า
ครับ
เดี๋ยวก็ต้อง ร ดูนะคะว่าเขาจะนำการถอดบทเรียนตรงนี้แล้วก็มาตรการเนี้ยมาใช้ในการป้องกันอุบัติเหตุ
อืม ครับ
แล้วก็อำนวยการจราจรในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์
อืมนะฮะ
นะ ในปีนี้ต่อไปนั่นเองนะคะ
ใช่คุณ